เส้นเนี้ยป๋าเดินมาก่อนเส้นเนี้ยป๋าเดินมาก่อน
วันวันหนึ่งนี่ซื้อเป็นแสนวันวันหนึ่งนี่ซื้อเป็นแสน
เอาทุกวันนี้ครับวันนี้ผมต้นลิโดจะพาเพื่อนๆท่องพระลึกลับไปเดินตลาดเซียร์รังสิต
เค เอฟ ซี บ้านมึงนี่แม่งมีข้าวเหนียวด้วย
เอ้าทำไมเข้า collab กับหาดใหญ่ไงที่พี่ไปช้าไงถ้าพี่ไปเร็วหน่อยมีห้อมเจียวด้วย
แล้วน้ำจิ้มแจ่วอะเนี่ย
น้ำจิ้มแจ่วอยู่แมคโดนัลด์
อ๋อ
น้ำเข้าอันนี้แบ่งครึ่งธุรกิจกัน
โอ้ทำคอนเทนต์อย่างนี้ต้องซื้อแพงแล้วเนาะ
ครับพี่ติ๊กใช่ไหมโอ้โหว่าใครไม่กี่ทีอะพี่เจ๊งอ่ายอดธงอะครับพี่ขอดูหน่อยพี่ท่านนี้ได้บาทยังไม่ได้ส่อง นี่ต่ออากลางอากาศไง คนดังเลยนี่เบอร์หนึ่งเมืองใต้พี่ติ๊กสายใต้
จริงหรอก
อย่างน้อยพี่ก็เป็นที่หนึ่งในใจผมที่หนึ่งในใจผม ที่หนึ่งในใจผม พี่ติ๊กนี่ขึ้นชื่อดังสายใต้นะมากๆอันนี้มันเป็นกัวอะไรอะพี่ตะไบมันมันหยาบยาวดีนะ
ยุทธยาธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามันได้เป็นเงิน
ห้าสิบแล้วกันพี่ดูยากตะไบยากเลยตะไบยังหยาบอยู่เลยตะไบมาสี่ร้อยปีแล้วยังคมมิบอยู่เลย
ห้าสิบห้าอ่ะปีเดียวห้าสิบห้าอ่ะปีเดียวดึงกันหน่อยมันจะได้แบบมีอะไรคุย
เนี่ยพี่ดีแล้วห้าสิบเนี่ยจะได้ไม่โดนอาถรรพ์วันนี้
ถุงถุง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาว่า
เนี่ย
ต่อแล้วไม่
นี่ครับขอบคุณครับ ของแรก
น็อต ต้องมีอะไรไหมพี่ดูอย่าง
อีกแล้วอ่ะ
ก็เพี้ยนซื้อได้เท่าไหร่
ว่าจะเก๊เอาเลย
ต้องแล้ว
พ่อเพี้ยนวัดเกิดกระถินเหรอ
ใช่แล้วครับ
ไม่น่าจะเล่นกันวะทองเหลืองไม่มีมวลสารเลยโค้ดไม่มี
มีโค้ดตรงเอวนี่ไง
มึงซื้อมายี่สิบกว่าเองไง
ซื้อได้เท่าไหร่
ไม่ชอบอ่ะมันไม่คม
บ้ามันคมอยู่นะ
ดอกจันแม่งไม่คมเลย
มันสวยนะพี่
มันต้องคมกว่านี้อีกกิ๊กนึง
ใช่เหรอ
เนี่ยมึงซื้อแบบเนี้ยนะไม่ใช่ว่างุนงี้นะมึงฟังกูนะร้อยองค์ที่มึงขายไม่ได้อะเป็นเงินเท่าไหร่
หมดไปสองพันแล้วเฮ้ยกูนึกว่าสองร้อย
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
สองพันเนี่ยมึงซื้อพอแดงเขาไปได้อิดอะบวยบวยอะองค์หนึ่งแล้วมึงไปขายให้มันได้กำไรสองร้อยบวกไหม
แต่ถ้าผมซื้อเงี้ยแล้วผมฟุกมาผมเกินเลยนะ
มึงเอาลูกฟุกอย่างเดียวเลย
กว่ามึงจะฟุกเนี่ยมึงฟุกแล้ว
เกือบได้อยู่แล้ว
ได้เลยมั้งเนี่ย
ได้มาหน่อยนึง
จากของจริงมันอยู่ข้างหน้านู่นว่ะ
ใช่
ใช่ที่มึงเดินเข้ามามันคือตะเข็บ
อันนี้คือตะเข็บอันนี้ตะขาบ
ใช่
ต่อยปวดเลยนะ
ปวดดีนะปวดแขนเลยเนี่ยยังเป็นแผลอยู่เลย
นี่
โดนตะขาบต่อย มึงเห็นเหรอกูไหมเขาปัดมวกแสดงว่าแสงไม่พอ
มันเป็นโคนอนหนึ่งห้าผมดูตัวตัดของพี่ดูยังไงพี่ขอวิชาเลยดีกว่าเออ
ผมดูห่วงหลังเนี่ยถ้าเก๊มันจะไม่มีห่วง
เก๊ทำไม่ได้
มันเหมือนรอยเกียร์แท้เนี่ยมันจะมีห่วงสองวงเลยพี่แท้หมด
เอาใส่ถุง
ถ้าคนไม่ดูโดนเละบางคนโดนเละง่ายว่ะ
พี่นี่แข็งเป๊กเลยๆได้ก็โดนจ่ายเลยไม่ต้องประกันอะไรกันทั้งนั้นนะ
ไม่ได้แข็งครับกำไรบาง
ไม่ได้ครับอันนี้มันไม่ได้เลยนี่ขาดทุนร้อยหนึ่งอันนี้ไม่ได้กำไรจริงๆอยากขายครับอยากขายครับ
เออ ตอบ ดูดิ สิบหกได้ตังค์พี่
อ่าไปเอาแข่งโป๊กใครแข่งกันทำยังไม่รู้เลยเนี่ย
เนี่ย มึงกำนะมึงกระโดดลงมาเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสามแต่ถ้าจะให้ลองให้เอิร์ธลองได้
กูผิดอะไรเนี่ย
เป็นไงน้าบอกว่าไม่ต้องถามนะ
นี่เขาเขียนไว้ให้เลยสมมติเราไม่รู้จักเราหยิบมาดูอ๋ออันนี้พระลีลาซุ้มดอกไม้นี่เนื้อดินสุโขทัยเขาเขียนไว้บอกเลย
อ่า ถ้าบางองค์จะจะบอกพศด้วย
อย่างเช่นองค์นี้ก็นี่พอเต๋นี่ครั้งนี้ก็ปีสองพันห้าเลย
อ่า
เกาะลอยใช่ไหม
แท้ผมเก็บไว้ตั้งนานมาก
เดี๋ยวผมขอแกะอันนึงนะว่ามีกลิ่นไหมเจ็ดสิบแล้วกันครับเอาหมดเลยอ่าเกาะลอยอ่าขอบคุณครับ
การที่ใกล้หมดจานก็คือการหมดใจก็คือการหมดใจอย่าไป
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
มีการแปรงฟันบ้างไหมมึงอะ
มีกลิ่นปากเหรอคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
อ๋อ คุณนึกว่าเป็นไก่ไม่ใช่ใช่ไหม
Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The cooch gone clear. Got the heart from the bass to the snares, but the word is what's key.
รุ่นนี้เล่นไหมพี่รุ่นเนี้ย
รุ่นนี้
มีบล็อกนิยมมั้ง
ถ้ามึงซื้อเป็นใบเนี่ยกูว่าคนไทยคิดเลขผิด
ทำไม
มึงดูตามกูนะใบเท่าไหร่ครับ อ่านี่มีห้าใบราคา อ่าเห็นไหมกูบอกแล้วผมคิดเลขผิด มาเจอพระอาจารย์มาเจอพระอาจารย์วันนี้ ขอบคุณพระอาจารย์มากครับมีอะไรแบ่งบ้างครับวันนี้
เดิมหมดเลย
ขวัญมันเด้งดีเนาะโอ้โห ฉับพลันลังสี
สวยสวยพิมพ์พ่อปานวัดสุวรรณก็มีนะ
อันนี้เป็นวัดอะไรครับ
วัดสุวรรณแต่พิมพ์พ่อปาน
อืมพี่สอนอันนี้ผมหน่อยผมมาเห็นมันมีหลายยุคผมเชื่อพ่อค้าพ่อค้าเอาขายอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เคยไม่ได้ความจริงผมซื้อหลายองค์นะไม่ใช่ไม่ซื้อผมก็ซื้อบ่อยๆแต่ว่า
อะไรวะ
เราว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ
แต่มันมันดูไม่ยากเพราะว่าจะดูไม่ยาก
ครับครับสำหรับองค์เนี้ยพี่วิธีการดูเนี่ยแยกรุ่นแยกเนื้อยังไงครับกับยุคหลัง
ถ้ายุคหลังงานมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็เรียกพิมพ์สามชั้นยันห้าตัวมันมีหน้าใหญ่กับหน้าเล็กเนี่ยยันห้าตัวคือหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ข้างบนยันวาเป็นห้าเป็นวิธีการดูก็พระพวกนี้มันจะเป็นบล็อกที่แกะด้วยหินกดไปเนี่ยมันจะไม่มีรอยตัดแล้วเวลาออกออกจากพิมพ์ก็ต้องใช้ดันแล้วดันเสร็จเนี่ยพระก็จะคดเห็นป่ะ
อืม ครับครับ อ่า ครับ เป็นพระที่สร้างในยุคสมัย
คือน่าจะเป็น
รอสามรอสี่
รอสามกลางๆเพราะว่าแม่รอสามเนี่ยเขาเป็นคนนนท์ชื่อเจ้าจอมดาเรียมแล้วก็เป็นสังฆราชจากกรุงเทพแล้วเขาปณิมนต์สังฆชื่อพระครูปรีชาเฉลิมเกศ
อย่างนี้เก่ากว่าสมเด็จโตเป็นทุ่งๆเลยนะครับ
เก่า เก่ากว่าอันนี้เป็นยุคเดียวอรหังอ่ะ
ครับสังฆราชสุกไก่เถื่อน
ตอนหลังๆเนี่ยหลวงพ่อพรวัดหนองแขมมาไปแจกจะจะมียันตัวนะตรงนี้ถ้าเจอเป็นตัวดินสอเป็นหลวงพ่อพรวัดหนองแขมมาไปแจก
ครับ ราคาแตกต่างกัน
ราคาเหมือนกันแล้วแต่พิมพ์อันนี้อยู่ในพิมพ์นิยม
เก่าสะใจพี่อย่างงี้พี่พจน์นับเงินก่อนครับขอบคุณมากครับ
ทราบว่าที่ที่ที่เฮียชื่ออะไรอ่ะ
พระลึกลับกินตับทั่วไทยครับ
พาเลยครับ
แสดงว่าพี่ลืมเอานามบัตรของพี่มาใช่ไหม
กูแจกไปหมดแล้ว
เฮ้ยบ้าแจกแล้วโปรยเล่น
ดูวิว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 
ผมมีข้องแหลมาค่าย
แรงอีกแล้ว
จริงผมรู้ว่าพี่ต้องการ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะพี่ฝากช่องเลยครับ
พี่จะซื้อ ครับผม
ได้ครับพี่โอ้โหอย่าลืมมากพี่
เป็นไงแหล่แหล่ไหมมีใครมีต้องอยากได้แน่นอนใบนี้อืม
เออ
อ้าวสวัสดีครับหุ้ยโดนยึดช่องแล้วเรียบร้อย
เอาทุกวันนี้ครับวันนี้ผมต้นลิโดจะพาเพื่อนๆท่องพาลึกลับไปเดินตลาดเซียร์รังสิตร้านใหญ่วันพฤหัสแอร์เย็น
ครับ แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นครับ
นี่นี่มีปัญหาแล้วเรื่องพระเขาถามมีอีกไหม
พอดีว่า ฮะ
เขาอยากได้ราคาที่ผมซื้อพี่ไว้
เออก็อยากได้ราคานี้สักสิบองค์มีไหม
โอ้ ตายแล้วอันนี้ไหม
ปู่ทิมเท่าไหร่เนี่ยหลายตังค์แน่เลยนะ
อันนี้เป็นแม่ชีบุญเรือน
อ่าคุณแม่เท่าไหร่
เอากำไร พันหนึ่ง
ไม่แพงหรอกราคาเนี้ยเมื่อก่อนแพงกว่านี้ด้วย
ไม่แพ้ได้แน่นอนสวยอันนี้เมื่อแพงเมื่อกี้นี้
พระอะไรวะพี่
หนึ่งในร้อยเหรียญนพเก้าหลวงพ่อคงวัดพระหลอนเหนือในนวะ
อ๋อเนื้อนี้มีน้อยใช่ไหม
ร้อยร้อยองค์สร้างเท่ากับเนื้อเงินเนื้อเงินแสนกว่าอันนี้จานข้างบนหัวเลย
อันนี้คุณแม่กับปู่ทิมเสกถูกไหม
ใช่อันนี้ปีศูนย์หกสวยแชมป์เลยสวยเดิม
อยากซื้อจังเลยแต่ราคานะสูงสูงไอต่อซื้อเป็นสักองค์ดิพระองค์นี้โคตรเก่งเลยนะมึง
ออกมานะ
ซื้อไปขายให้พี่น็อตสองพันดีกว่า
กูว่าแล้วไม่ขายไม่ได้เฮียกลับหัว เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
อ้าวเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแม่งลืมดูนี่ไม่ใช่พระเสกนะเนนเสกเนน
นี่รู้ใช่ไหมจริงเหรอ
เนน
ไม่รู้อ่ะพี่น็อตเล่า
เนี่ย
เนนวิรัต
เนนวิรัตลุปซ่า
อ่า
โคตรเก่งก็พูดแล้วขนลุก
อุ้ย
เหรียญนี้เขาบอกว่าโดนยิงเหรอเหมือนโดนอะไรไม่รู้โดนระเบิดเหรอจุกจุก มึงคิดดูโคตรสุดเหรียญนี้
อุ้ย
เนม
ให้น้องไปใช้
มึงดูให้ดีนะเขาเอามีดเหน็บไว้ข้างใต้เปล่า
หน้าซื้อจักรเพชร
อ่าเกี่ยวเนตติกเนี่ยความรู้ใหม่เลยนะ
เนน
เนนเนน
เนนและเนนไม่ธรรมดาเนนลูกครึ่งด้วยนะ
ลูกข้างเยอรมัน
หุ้ย
เออเนนลูกครึ่งเยอรมันด้วยนะ
เนนเยอรมันเองเลย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยแต่แต่
คุณพ่อเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นลูกเซี่ยว
สมัยเด็กๆอ่ะประมาณสิบกว่านี่ท่านเดินธุดงค์เลยนะเว้ย
ใช่เดินลุลงโน่นไปเขมรโน่น
เนน มึงไม่เจ๋งจริงมึงตายตั้งแต่ในป่าแล้วมึงไม่ได้ออกหรอกป่าเนี่ยกูจะบอกไว้ก่อนนะ
ชื่อเนนอะไรนะพี่
เนวิรัตยุซ่า
แต่พี่ มึงไปฟัง YouTube ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมึงจะศรัทธากูเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนดังๆไม่เล่นพระแพงๆทำไมแขวนจักรเพชรกันจังวะ
ใช่
กูก็เลยไปหาดู
มีเรื่องราว
พระแพงนะมันมี story ดวงจะได้นะเนี่ย
แล้วเขาทักพอดีเลยวางอยู่ตรงนี้ไม่ได้มองเลยทีแรก
เออ
กับหัวไง
แล้วกับผัวอยู่ไงดวงเป็นเรารอเลยยี่สิบ
รอรอพี่น็อตเขาบอกรอพี่น็อต
ผมว่าตามหามานานนะเพราะว่ามันหายากถ้าเป็นเนื้อแดงเนื้อดินธรรมดาทั่วไปบางทีเรายังไปหาได้แต่เนื้อดำเนี่ยค่อนข้างหายากพี่ครับขอความรู้หน่อยถ้าถ้าเป็น two-tone แบบนี้แพงมากเลยใช่ไหม two-tone แบบนี้ใช่ไหมอ่าจะแพงมาก
ครับผมจะแพงจะแพงกว่าแบบนี้จะมีน้อยหน่อย
จะแพงกว่าดำอีกนะอย่างนี้เราเรียกสายตรงนะมีมากกว่าที่ที่เราไปจองกันด้วยนะอ่าและแร่หน้าเต็มด้วยนะแร่หน้าเต็มเนื้อชินเห็นไหมฮะเนื้อดำอ่าแดงนี้ก็มีอย่างที่ทราบกันครับว่าแก้วเนี่ยเกิดจากทรายพอถึงจุดหลอมเหลวมากๆก็จะมีน้ำเคลือบออกมาอ่านะครับจะมีทรายผสมขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวไปซื้อเนื้อดำดีกว่า
จะมีทรายผสม ครับผม ถ้าสนใจพระยี่ห้าพุทธศตวรรษมาที่ร้านแดงป่าไม้ที่เซียร์รังสิตได้ครับผม
แล้วพระเยอะมากนะ
นี่สายตรงยี่สิบห้าศตวรรษนะคุณไปที่ไหนคุณไม่เจอเยอะขนาดนี้หรอกโอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ซื้อเดี๋ยวไปไลฟ์ดูจะรอดจะร่วงเราก็ยังไม่รู้เลยนะเราได้ซื้อได้แบบนี้ได้สบายใจผมมาที่ตู้หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนี่คือพี่วันลบ พี่วันลบนี่ก็จะเป็นกรรมการตัดสินของโต๊ะปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานวันนี้มาเป็นงานเป็นการเพราะปกติเราก็ซื้อกันบ่อยนะพี่วันลบก็ติดพระมาราคาเท่าไหร่
โอ้องค์นี้เป็นถือว่าเป็นเหรียญหลักของหลวงปู่นะครับรองจากทองคำ
อ่า
อันนี้หมายเลขสี่เจ็ด
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าหมายเลขสี่เจ็ดอันนี้ถือว่าเป็นเลขสองหลักราคาบวกลบตัวนี้ก็ผมประเมินมาเจ็ดแสนบวกลบ
โอ้
แต่ถ้าเลขสามหลักก็ย่อลงมา
จำนวนการสร้างเท่าไหร่พี่
อ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์
โอ้โห
เป็นเนื้อหลักของหลวงปู่
ผมจะมาแนะนำพี่ๆในแต่ละรุ่นที่เราจะซื้อขายกันครับ
สำหรับเหรียญหลักๆของหลวงปู่เรานะครับพระผงดวงเศรษฐีอันนี้ถือว่าเป็น top top ของหลวงปู่เลยครับอันนี้ก็ถือว่าดวงเศรษฐีเป็นดวงฝังตะกรุดถือว่าเป็น top top เลย
อ่า อย่างนี้แพงไหมแพงมาก
แบบนี้นะครับเคยขาย top top ก็สองสองแสนสองแสนกว่าๆบวกลบฝังตะกรุด
สองแสนปิดตาพี่
อ่าปิดตาอันนี้เอาแบบ top top เลยนะฮะปิดตารวยใจสำหรับเนื้อผง
นะ แต่มีพิเศษอีกนะ
อ่าเนื้อผง
มีอะไรอุทิศ
อันนี้เขาเรียกว่าพุงแตกฝังชนวนมะแก้วหนึ่งจุดอันนี้คือ top เลย
รวยจนพุงแตกอะคิดดูรวยจนพุงแตกรวยจนพุงแตกอะ
ให้รวยดูแตก อันนี้ราคาเล่นหามันเคย peak ไปองค์ละประมาณเบียดสองแสน
โอ้โหวันนี้เหลืออยู่สองหมื่นน่าจะซื้อไม่ได้
ไม่ได้ครับตอนนี้หนึ่งแสนก็ยังขายไม่ได้ครับตอนนี้มีราคามากกว่านั้นอันนี้ถือว่าสวย
อืมเห็นไหมหนึ่งแสนยัง นะ
ใช่ครับอันนี้พุงแตก
สุดยอดเลยแล้วคนเนี่ยเขาอยากรู้มากว่าพระปู่หมุนเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้เก่ามากนะ
ว่า ครับ
เออแต่ท่านจะอาจจะอายุร้อยกว่าปีก็จริงแต่ว่าเรารู้จักกันในวงการพระเครื่องเนี่ยน่าจะประมาณเมื่อปีสี่สิบกว่าอะไรนี่เองผมอ่านจากสื่อหลายๆอย่างคือท่านออกจากป่ามาท่านธุดงค์มาทั้งชีวิตเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านอายุร้อยกว่าพี่
อายุร้อยเก้าร้อยเก้าปี
ร้อยเก้าปีแล้วคือประมาณว่าของปู่หมุนเนี่ยใช้ดียังไงทำไมถึงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย
ของหลวงปู่หมุนอ่ะจริงๆแล้วอ่ะท่านอ่ะเก่งแทบทุกด้านแต่เด่นๆเลยเรื่องทำมาค้าขายโชคลาภมาก
คนเอาไปใช้แล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ชีวิตเปลี่ยนใช่ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
หลายๆคนเนี่ยรวยปุ๊บก็พูดกันปากต่อปากพอเราชีวิตเริ่มดีขึ้นเราก็อยากจะซื้อรุ่นที่มันเหนือขึ้นไปอีกถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วอ่ะไม่ดีปู่หมุนคงไม่มีลูกศิษย์เยอะขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพระจำนวนการสร้างของปู่หมุนก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่ราคาเนี่ยตึงตึงราคาอยู่ที่ได้หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยผมว่ามันต้องมันต้องสุดยอดนะ
ใช่ครับถ้าเป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะกล้าการันตีให้นะถ้าเป็นเนื้อทองคำมันมีสี่องค์นะเหรียญเงินสิบห้าล้านน่าจะซื้อไม่ได้
ห้าล้านซื้อไม่ได้
บาทนี้แพงมากอีก
เดี๋ยวในเทคหน้านะครับผมจะไปซื้อพี่วันลบจะกินตังผมก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นผมจะให้พี่วันลบเนี่ยเล่าประวัติหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานให้ผมฟังเดี๋ยวเราติดตามกันในคอนเทนต์หน้าอ่าวันนี้ผมขอบคุณพี่วันลบมากๆนะครับวันนี้ถ้าใครที่ติดตามพี่วันลบอยู่อยากจะแวะมาที่เซียรังสิตอ่ามีวันไหนพี่วันลบอยู่ตรงไหนอะไรบอกเขาหน่อย
ครับ ได้ ครับ ครับขอบคุณมากครับ อ่าหลักๆแล้วนะครับไปเอสทีสายใต้เนี่ยสองวัน
ครับ สองวัน
วันจันทร์วันพุธ
แล้วถ้าจะมาที่เซียรังสิต
หลักๆเลยมาวันพฤหัสวันอังคารมาครึ่งวันวันอังคารน้องขึ้นวันทิพย์ถ้าไปอยากไปเจอวันทิพย์ก็วันอังคารเจอวันทิพย์
อ๋อ อ๋อ อ่า
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์โซนเนี่ยจะอยู่แถบทางพัทยา
อืมไปอยู่พัทยาด้วย
มีโซนที่เราทำการตลาดอยู่ก็มีวัดกระทิงลายตรงนั้นก็ใช่ครับมันก็ไม่ศูนย์มาแบบนี้เลย
อ๋อกระทิงลายใช่ไหมพี่เฮ้ย เรายังไม่ได้ไปทำคลิปที่กระทิงลายเราพบกันนะเอส
อ่า ครับ
ซี พลาซ่ากับกระทิงลายเดี๋ยวเจอกันวันนี้ขอบคุณพี่วันลบมาก
ครับ ครับ
มาให้เลยครับนี่ผมไม่เคยได้นะเจ้าฟ้าภาณุรังสีมีจานเฉยใช่ไหมจานนี่มีจานเฉยเลยสองข้าง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อ่าร้อยห้าปีแล้วเนี่ยไม่เคยเลยโอ้โหสุดๆเหรียญแรกสองชิ้น อ่ะ นะครับอีกเหรียญนะเพราะนิ่มเพราะนิ่มหนามพุงดอหนึ่งในห้าเบญจภาคีของราชบุรีนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่ออาจารย์มีอะไรหลอกผมไหมวันนี้
ไม่มี
หรอ
ตู้เลยนะ
อ่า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 
เพิ่งมาเปิดวันแรกเนี่ยวันนี้
จริงอ่ะ
จริงจริง
โอ้โห โอเค อาจารย์
โอเคครับ
ขอบคุณครับนับดูก่อนครับ
ครับลองลองดูนะอาจารย์อยาก
ครับอยากได้หล่อๆครับผมครับ
แล้วมีกล้องยังพกกล้องยังว่าพกพกกล้องหรือยังยังยังไม่พกนะ
ไอ้นี่พกถุง
พกถุงอะไร
ถุงไก่
โอเค ใกล้ใกล้
โอเคอาจารย์นับก่อนครับขอบคุณครับอาจารย์ได้ละสามชิ้น ยังได้แสนหนึ่งยังได้หน่อยเดียวเอง
วันวันหนึ่งนี่ซื้อเป็นแสนเหมือนกัน
แสนเป็นแสนกว่าบาทแล้วเนี่ยเดินมาสามที่เนี่ยยังยังได้หน่อยเดียวเอง
ขายเก่งขายเก่ง
เนี่ยเขาจ้องจะเล่นคุณนะคุณรู้ป่ะเขาจ้องจะเล่นคุณนะ
บอฟุตห่อสองห่อใส่ไข่ ของที่ได้มาวันนี้ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปประมูลแล้วกัน สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดพี่เอ๋มีพระมีอะไรบ้างไหมพี่ที่เปิดตู้อะไรยังไงพี่น้องจะได้ไปไปเล่นที่ตู้พี่มั้ย
ที่วางวัด
เดี๋ยวผมไปผมไปขอความรู้พ่อสว่างเลยว่ะเป็นพระที่ผมเคยซื้อนะแต่ผมไม่เคยขายได้ราคาเลยเพราะผมซื้อผิดบล็อก
เส้นเนี้ยป๋าเดินมาก่อนเส้นเนี้ยป๋าเดินมาก่อนพอจะมีค่ารถกลับรถสองร้อยนะค่าแท็กซี่
นั่นไงไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ผมซื้อพระหมดแล้วพี่ไม่เหลือ
พี่เอ๋ไปผมไปส่งที่บ้าน
ได้ได้ติดรถได้
ได้พี่ได้ได้ ลาไปด้วยไก่หาดใหญ่ collab กับ เค เอฟ ซี แล้วก็มีจิ้มแจ่วของแมคโดนัลล์
ใช่ใช่
จะบ้า
ทื่อมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ปิดคลิปแล้วกูก็ยังทื่ออยู่เลยเนี่ย